คาบูชาคาบูชาโอ้คาบูชาไม่ได้โอ้โห ฮอตฮอตพี่ขอโทษฮอตฮอตฮอตโอ้ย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 ฮอตฮอต นี่ไงนี่ไงอย่านิ่งนอนใจอย่านิ่งนอนใจโอ้ยคนเล่นในมือถือระดับเซียนกับระดับแบบว่าอบต ไม่อบตดีกว่าระดับไม่เป็นเลยดีกว่า โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะไว้ผม Shiro Kung นะครับน่าจะเรียกว่า ชิโร่ก็ได้นะครับนะโอ้โหแล้วจะยืดเยื้อทำไมก็ไม่รู้นะครับนะก็สวัสดี FC ที่น่ารักและใจเกเรทุกคนกันด้วยใครเข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะขอคนกดไลค์เยอะๆคลิปนี้นะครับน่าจะได้มีกำลังใจเล่นในมือถือต่อนะครับนะขอบคุณมากนะครับนะกดติดตามมาด้วยนะวันนี้มาอยู่กับ เล่นใน iPad นะครับนี่ iPad นะครับนะ iPad mini 6นะครับนะก็เห็นมีแบบน้องๆหลายคนแบบตั้งหน้าตั้งตารอดูผมอยู่ใช่ไหมล่ะว่าแบบอยากให้ผมเล่นในมือถือบ้างอะไรบ้างเนาะก็อันนี้อาจจะไม่ใช่มือถือนะอันนี้เป็น iPad นะบอกเลยว่าเป็น iPad นะครับเนี่ยมี Apple เห็นไหม Apple ข้างหลังนะแล้วก็ถ้าเป็น iPad นะครับนะมันจะมีช่องเนี้ยนะครับนะมันจะมีช่องเยอะมากนะครับเยอะกว่ามือถือนะครับนะแล้วก็มีเนี่ยเราสามารถดูค่าหัวได้ด้วยนะนี่นะครับ ดูค่าหัวได้ดูอะไรได้นะซึ่งถามว่ามือถือมันดูแบบ iPad ได้ไหมมันดูได้นะแต่ว่ามันต้องไปปรับนะครับนะซึ่งผมก็ปรับไม่เป็นเนาะก็ดูตาม YouTube เลยจ้ะนะครับนะผมปรับไม่เป็นนะครับนะก็ <laughs> วันนี้นะครับนะผมจะมาลองเล่นนะครับนะ PVP ใน โทรศัพท์ก็ได้จะเรียกโทรศัพท์หรือมือถือก็ได้นะเพราะว่า iPad มันก็คล้ายๆกันแหละนะครับแต่เพียงแค่จอมันใหญ่กว่าไอ้พวกโทรศัพท์ทั่วไปเนาะนะครับนะประมาณนี้ นะครับนะ ก็ผมต้องบอกเลยว่าผมเล่นในมือถือหรือว่าเล่นใน iPad ไม่เป็นเลยนะครับนะเล่นไม่เป็นเลยจริงๆนะครับนะซึ่งเล่นแต่ในคอมผมเล่นแต่ในคอมมา <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะใน iPad นะครับนะถ้าเกิดผมเล่นกากหรือว่าเล่นอะไรต้องขอโทษด้วยนะผมยกมือไหว้ <laughs> ยกมือไหว้ไม่ได้ถือ iPad อยู่ <laughs> นะครับนะเพราะว่าเล่นไม่เก่งจริงนะไม่เคยเล่นในมือถือไม่เคยแตะอะไรเลยนะครับนะเคยแตะในคอมอ่ะนะครับก็ถ้าเกิดต้องทำความคุ้นชินหน่อยนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะเพราะว่าเล่นไม่เป็นจริงนะนะครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องฮอตนะครับนะน้องฮอตนี่น้องฮอตนะครับนะขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่เล่นใน iPad เก่งมากๆนะครับนะเล่นเก่งมากเลยนะใน clan นะครับนะซึ่งในฮอตถ้าเกิดใครไม่เชื่อนะว่าฮอตเล่นในคอมหรือว่าเล่นใน iPad ฮอตเดินแบบช้าๆให้ดูหน่อย นี่นะครับนะซึ่งถ้าเกิดเป็นมือถือหรือว่า iPad เนี่ยจะเดินแบบนี้ได้เดินแบบได้แล้วนะเดี๋ยวผมเดินให้ดู เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยมันจะเดินอย่างเงี้ย ครับเดินอย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าน้องฮอต iPad จริงนะไม่ได้เล่นในคอมด้วยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวนี้ผมจะมาอันนี้เลยนะว่าครั้งแรกก็แบบท้าสู้มือเซียน iPad เลย <laughs> ไม่รู้ว่าผมตายแน่เลยว่ะดูทรงแล้วนะไม่เล่นในคอมค่ะเล่นในคอมผมยังจะแบบแพ้น้องฮอตอะแล้วใน iPad ของจริงนี่จะเหลืออะไรวะนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกไอ้นี่ก่อนเลือกกระเป๋าเลือกอุปกรณ์อะไรก่อนนะครับผมนะเลือกเป็นดาบอะไรดีก่อน โอเคเอา tushita มานะครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้นี่ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอปิดแท็บไอ้นี่ก่อนรายชื่อไปก่อนนะครับนะเพื่อแบบความถนัดเนาะแล้วก็เปิดเคนโอเคเปิดเคนตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมดูก่อนตรงนี้จะเป็น น้องแดดโอเคแดดแล้วก็นี่คือโซนะโซกดนี้ครั้งก็ยังไงอ่ะกดโซอ๋อกดนี้เลยใช่ไหมโอเค อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกนะ ตอนนี้นี่เดี๋ยวผมขอความ <laughs> ทำความคุ้นชินก่อน <laughs> ไม่ชินเลยตรงนี้เป็นเคนโอเคเคนอยู่ตรงนี้ เคนอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น skill เผาโอเค skill เผาตรงนี้ นี่ skill เผาเนาะ โอเคส่วนไอ้ตรงนี้เก็บได้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไอ้ที่เสกเจ้าเลก่อนเก็บที่เสกเจ้าเลเก็บแว่นโดฟ้าเก็บ skill เผานะครับนะเก็บกดตรงนี้โอเคแล้วก็ ลากเลยอ๋อโอเคลากได้เลยว่ะเหมือนคอมเลยเหมือนคอมโอเคลากได้ลากได้อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าฮอตมาฮอตอ่อนให้พี่ด้วยนะเว้ยเชี่ยพี่เล่น iPad ครั้งแรกแม่งฮอตต้องอ่อนให้พี่ว่ะ โอเคไป
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยอ๋อโทรศัพท์มันสามารถใช้ shift lock ได้ใช่ไหมกดตรงนี้ อ๋อใช้ shift lock ได้โอเค shift lock เขียวหรือว่า shift lock อ๋อถ้าเกิดเป็น shift lock เขียวมันจะมีเป้ามีอะไรเนาะอ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยๆทำความคุ้นชินไปก่อนเพราะว่าเล่นไม่เก่งจริงนะครับใน iPad ในมือถือเนี่ย มา โอเคฮอตเองก็ต้องอ่อนให้พี่ว่ะแม่งไม่ได้ละเอาตรงโคลอสแล้วกันขี้เกียจไปตรงลานโล่งแล้วมาโคลอสเลย เชียร์ละสู้ไหวปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นโดฟ้าเดี๋ยวฮอตมัน <laughs> มึนตึบแล้วเล่นขาอะไรก็มึนตึบซะแล้วเดี๋ยวก่อนโอเคมา พร้อมละมา ไปยังไง มาเอ้ย เล่นไงผล dark โซ เอ้าโซไงอ่ะโซไงวะทุกคนเล่นไม่เป็นอ่ะ เล่นไม่เป็น โซไงวะเนี่ย เอ้ยฮอตไอ้นี่เองอ่อนให้พี่นะไอ้เชี่ยเอ้ยเล่นไงวะเนี่ย เล่นไงเนี่ย เอ้ย ฮอตพิมพ์ว่าอะไร เอาฮอตจะพิมพ์อะไรอ่ะ เองพิมพ์ว่าอะไรอ่ะอ๋อฮอตขำไม่ใช่ฮอตแม่งขำว่ะเฮ้ยอย่าขำดิคนเล่นไม่เป็นเฮ้ย คนแม่งเล่นในมือถือไม่เป็นไอ้เชี่ยเอ้ย นี่โดนดิเนี่ยโดนดิขำเหรอ ขำเหรอนี่ skill เผามาแล้ว skill เผาเข้าไปดูดเอ้ยเดี๋ยวไอ้เนี่ย ยัดครับยัดจังหวะนี้ยัดยังไง เล่นไงวะเนี่ย เชียเล่นไงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเปิดเคนหลบเปิดเคนหลบก่อนโอเคเปิดเคนหลบก่อนเอ้ยเอ้ยยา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  ฮอตแม่งรังแกว่ะโอ้โหเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกเลยเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะฮอต เอ้ยมา ไงนี่จอใหญ่เดี๋ยวค่อยนี่ก่อน iPad กดมันจอมันใหญ่เว้ย จอมันใหญ่จอมันใหญ่ลองนี่ก่อน เอ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หลบเคนหลบเคนมายังเปิดปิดเคนได้อยู่เว้ยยังไงยังไง โอ้โหฮอตแม่ง ชิบหายละ ทำไงวะเนี่ยมานี่เลยดูดเอาดูดไม่โดนอีกเวรกรรมชิบหายแล้วเล่นไงเนี่ยเชี่ยมันเล่นยากอย่างนี้เหรอเนี่ย ดูดไงอ่ะเอาดิดูดแล้วก็ combo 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 นะฮอต combo นะยืนนิ่งให้ตีตีนะเว้ยเชี่ยแล้วตีตีไง เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมลองเล่นเป็นเมาส์ออกดูก่อนออกเมาส์ออกแม่งเลยไม่ไหวละ นี่เมาส์ออกเมาส์ออกมาดิฮอตตายนะตายนะยืนนิ่งให้ตีตายนะเว้ย นี่ยืนนิ่งให้ตีตายนะ ตายนะเว้ยตายนะเว้ยฮอตตายนะ โอ้ยเปิดเคนหลบก่อนเปิดเคนเปิดเคนเปิดเคน เอ้ย เอ้ยเอาดิยังไง อุ้ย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 แน่แน่แน่เอาดิเอาดิ เอาดิไงยังไงตายนะเว้ยตายนะเว้ยฮอตอ้าวฮอตตายนะเว้ยตายนะเว้ย ตายนะเว้ยตายนะมันไม่สวนตายนะเว้ยเอ้ยสวนว่ะสวนว่ะสวนว่ะดูดนะเว้ยดูดนะเอ้ยดูดนะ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 ไง ไงยังไงยังไงยังไงดูดนะดูดนะตายนะนี่ไงเรียบร้อย นี่ไงเรียบร้อยบอกแล้วอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง รอบต่อไปฮอตแม่งเอาจริงผมแน่ดูทรงละ แม่งผมพูดเอง รอบต่อไปฮอตแม่งเอาจริงแน่ฮอตบอกไม่กล้าเอาจริงเลยเจอแบบนี้เฮ้ยหยามเกินวะเนี่ยคนขาดเพิ่งหัดเล่นโอ้โหฮอตแม่งรังแกคนเพิ่งหัดเล่นเหรอ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปในคอมเดี๋ยวเจอกันฮอต มา เอาจริงไหมฮอตไหนไหนอยากเห็นเอ้ยชิบหายละอู้ชิบหายละเอ้ยเชี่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 ยโอ้โห โอ้ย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 ขอโทษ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 เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ อ้าวอ้าวอ้าวเล่นอย่างนี้เหรอเอ้ยเอ้ยหูแม่งเอ้ย โซติดว่ะตรงไหนก็กดเร็วไปในคอมก็กดเร็วไปในมือถือกดเร็วไปโอ้ยจบเลยมา เอาหู combo พลาดแม่ง เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยเอาดิไหนไหนไหนโอ้โหหูไม่โดนอีก ชิบหายละ คาบูชาคาบูชาโอ้คาบูชาไม่ได้โอ้โห ฮอตฮอตพี่ขอโทษฮอตฮอตฮอตโอ้ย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 ฮอตฮอตฮอต เฮ้ยฮอต อย่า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  เอ้ยเอ้ย นี่ไงตอดตอดยืนนิ่งให้ตอดเหรอฮะยืนนิ่งให้ตอดเหรอไงยังไง ยังไงเอ้ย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 เฮ้ยกด skill ไม่ออกโอ้ยเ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 อ้ยอย่าอย่าไม่เฮ้ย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 ไม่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 เออโอ้โหตายเลยฮอตเล่นใน iPad จนเซียนแล้วพี่ยังไม่เซียนอ่ะเอาดีกว่าไม่เป็นเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่เซียนไม่เป็นเลย <laughs> เนี่ยครับก็สภาพก็จะประมาณนี้นะครับนะสภาพคนที่แบบเล่น ในคอมเป็นแล้วไปเล่นในมือถือทีก็อย่างเงี้ยนะครับ แม่งไปไม่เป็นเลยครับ เนี่ยเกิดผมไปเจอ san kung ในมือถือหรือว่าใน iPad นี่ผมสู้ไม่ได้นะบอกเลย <laughs> สู้ใน san kung ในมือถือไม่ได้ว่ะผมดูจากสภาพผมแล้วผมยอมรับเลยสู้ไม่ได้แน่นอน <laughs> นะครับแม่งแบบโอ้โห ยากจริงอ่ะนะครับ มีโอกาสแก้ตัวใช่ไหมโอ้โหอะไรวะคูปอง RV อย่าเพิ่งตอนนี้ RV อย่าเพิ่งเตือน RV เพิ่งเตือนมาตอนนี้ขอสู้กับฮอตก่อนต้องสู้กับฮอตก่อนว่ะ อย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเตือนโอ้โหโซไปทางไหนของผมเนี่ย อ้าว RV อย่าเพิ่งเตือนเอาวีเอาวีเพิ่งเอาวีอย่าเพิ่งเตือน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 ยังไงตอนนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยว ขึ้นก่อนเอาเชียร์ขึ้นไม่ได้เอ้ยนี่ไงนี่ไงยืนนิ่งเหรอแน่นิ่งแน่นิ่งนอนใจกับศัตรูเหรอฮอตเอ้ยชิบหายละโอ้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  skill เผาโอเคกด skill เผาละ ดูก่อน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  skill เผาแล้วเว้ย skill เผาแล้วเอาไง นี่ไงนี่ไงอย่านิ่งนอนใจอย่านิ่งนอนใจ นิ่งนอนใจเหรอนิ่งนอนใจเหรอฮอตเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหฮอตแม่งดูดเลือดเลยว่ะ ฮอตแม่งดูดเลือดว่ะเนี่ยนิ่งนอนใจเหรอดูดเลือดเหรอฮะ มานี่เลยเอาชิบหายละ เอ้ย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 นี่ไง นี่ไงผมว่าฮอตแม่งอ่อนให้ผมสุดแล้วว่ะ <laughs> จริงๆฮอตบอกได้แค่นี้จริงๆว่ะพี่ใช่ไหมฮอตใช่ไหมใช่ไหมยังไงยังไงโอ้โหกดไม่ติดกดไม่ติดนี่ไงโดนเจ็บดีเจ็บดีฮอตเจ็บดีเจ็บดียังไงยังไง หืมหืมยังไงเจ็บเจ็บเหรอเจ็บเหรอยังไงโอ้โหฮอตแม่ง ฮอตแม่งโอ้โห ยังไงยังไง เอายังไงเอ้ยฮอตจะตายฮอตจะตายไงนี่ไงเรียบร้อยโอเค ฮอตบอกมาก่อนผมเป็นแบบพี่นะอ๋อโอเคโอเคแสดงว่ากว่าเขาจะเล่นเป็นได้ทุกวันนี้ใน iPad ก็ต้องลำบากอะดิ โอ้โหเข้าใจความรู้สึกฮอตเลยว่ะแม่งโอเคผม reset ก่อนตอนนี้ฮอตเอาจริงโชว์หน่อย อยากเห็นฮอตเอาจริงว่ะเมื่อกี้ฮอตแม่งอ่อนให้สุดเลย ฮอตไหนลองแบบเล่นแบบ step ที่แบบเล่นกับพี่ประจำนี่ที่แบบพี่เล่นในคอมอ่ะเอาดิ ผมท้าทายซะละท้าทายนี้ผมโดนแน่เลยว่ะดูทรงแล้วเออ skill เผาหนีก่อนโอ้โหนี่ไงเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วอุ้ยกดโซไม่ติด อุ้ยโซไม่ติดอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ตอนได้ตอนก่อนโอเคโอเคยังไงไง ไง คาบุชะคาบุชะโอ้โหคาบุชะเสยไปตรงไหนวะน่ะชิบหายแล้วคาบุชะเสยไปตรงไหนเสยไปตรงไหนนี่ไงเอ้ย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  อืมหืมอืมไหนไหนยังไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงยังไงไง โอ้ยชิบหายละเอ้ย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 กดเลยเนี่ยเฮ้ยชิบหายละไอ้แล้วไม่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 ฮอตยาเอ้ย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 ฮอตยาไปเปิดเคสโอ้โหแม่งเอ้ย เรียบร้อยเลยโอ้โห ไอคนเล่นในมือถือระดับเซียนกับระดับแบบว่าอบต ไม่อบตดีกว่าระดับไม่เป็นเลยดีกว่า นะครับโอ้โหไม่ไหวจริงฮะทุกคนอ่ะก็มีประมาณนี้สำหรับ เล่นในมือถือครั้งแรกนะครับนะถ้าเกิด โอ้ยมันไม่ไหวจริงฮะถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับใครที่เล่นในมือถือเก่งเนี่ยสามารถแนะนำผมได้เลยติผมได้นะครับนะแนะนำผมได้เลยเพราะเล่นในมือถือไม่เป็นจริงอันนี้ยอมรับเลยนะครับนะสามารถแบบว่า บอกมาได้ว่าเล่นยังไงบ้างในมือถือหรือว่าต้องใช้อะไรดีนะครับในการเล่นในมือถือนะเพราะว่าเล่นไม่เป็นจริงนะในมือถือนะให้ น้องๆเนี่ยที่เล่นในมือถือเก่งเนี่ย FC นะครับนะเม้นมาบอกได้นะครับนะว่าพี่ควรเล่นยังไงบ้างนะครับนะหรือว่าผมควรเล่นยังไงก็บอกมาได้นะครับนะแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนะที่เข้ามารับชมนะชอบยังไงฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเลยนะวันนี้บ๊ายบายครับผม